ว่าจะมายกช่วยอยู่ ยกลงเหรอ
เอาลงกันแล้ว
เอาลงก่อนเหรอ
เอาตั้งนานขึ้นแล้ว
ไม่เอาโฟกลิฟต์มาจิ้มขึ้นอ่ายกก็ได้หรอกสี่คน ตัวนี้จะเป็นหัวเกี่ยว อาร์ หนึ่งสองศูนย์ นะครับเมตรยี่สิบ เครื่องยนต์ก็เจ็ดแรงม้านะครับ
เม็ดเนาะ
น้ำหนักเบานะครับยกสามคน ต้องช่วย อ่าขึ้นไปข้างบน
มันต้องกดมันลงแบบข้างล่างยันหนาขึ้น
ชนนี้มาข้างล่างข้างในวางก่อนไหมวางวางก่อนวางก่อน
อย่างถอย
ต้องเหวี่ยงเข้าไหมล่ะ ยกบลอยเลยใช่ไหม
ต้องลงครับ
ของเนี่ยต้องกดแฮนด์ลงให้หน้ามันลอย
อ่า
ติดติด
ติดเอนี่นะเนี่ยติดตัวเนี้ยมันติดตัวนี้แม่นน
ครับ
อ่าเออ ก็ไม่บอก ไม่บอกให้ยก เออ
รถรถ
โอ้ย
เอาลงกันนะเออ
อ่า
อ่าโอเคครับ
อันนี้มันจะหนุนอยู่พอดี
พอแล้วนะน้อง
แล้วถูกกระจกแล้วจิ้ม เอาลงแล้วหา
เออเนาะแถวนี้เลยวะ เอาใส่ก็ได้
ตัวนี้สามารถปรับหัวสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ คือตรงนี้นะฮะ ขันน็อตขึ้นแล้วก็ ยกขึ้น ถ้าถ้ามันได้เปิดท้ายแล้วก็อยู่ตรงนี้ก็พอมั้ง จากนั้นก็ต้องเปิดท้ายอยู่แล้วไม่เหรอ
แม่นครับ
อ่า เราจะยกลอยขึ้นปิดท้าย
บ่บ่ปิดหรอกครับ
บ่ปิดเนาะเขาจังสิหัว
แม่น เขาต้องอยู่
เขาจังหัวเอามารถ
เอาละครับที่สองเชือก
ตัวนี้ขอบยางก็สิบหกคูณ หกขีดแปดนะครับหรือขอบหกหรือขอบแปดนะครับตัวนี้ ตัวนี้ของใหม่นะครับไม่ใช่ของมือสองนะครับ ใหม่แกะกล่อง โซ่โซ่ตรงนี้สามารถไปตึงได้นะทางโน้นนะฮะ ถ้าโซ่หย่อนก็ตึงได้เรื่อยๆครับ
ครับ
จนหมดหมดแล้วก็ค่อยมาตัดคอโซ่
ทั้งทั้งสองบ่ครับข้างล่างคือกันเด้อข้างล่าง
ข้างล่างก็เหมือนกัน
อ๋อ
ตรงนี้ครับ โซ่ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โทรศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สี่ตัวหกสี่หนึ่งนะครับ บอมาระดัดกล่อง เอาเชือกมารัด
เอาเชือกมารัด
เข้าเกียร์เข้าเกียร์ไปไป
ล็อกไว้อ๋อเกียร์ไว้ครับเกียร์ห้อง
ล็อกไว้เข้าเกียร์ไว้ ตัวนี้ก็เป็นตัวเติมน้ำมันนะครับเนี่ยน็อตตัวนี้ ครับแล้วก็อีกห้องเครื่องหนึ่งก็ตัวนี้ก็เติมได้นะครับน้ำมันน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์ก็เบอร์เก้าสิบ อ่า ส่วน ตัว ตัวนี้เป็นหัวเกียร์ อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็โยงตัวนี้จะเป็นตัว ให้หัวเกี่ยวหยุดแล้วก็ให้หัวเกี่ยวทำงาน อ้าวมานับ ตุก ตัวนี้ก็ราคาพิเศษนะครับ
ฟังหนูก็ของถอนมาก่อนเลย
อะไรนะ เอานับ
นับแล้ว
เอาก็นับให้ดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าสิบ
จะให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง